ว้าวกลับมาแล้วค่ะตอนนี้กี่นาทีแล้วนะ ห้านาทีผ่านไปแล้วเราก็จะมาดูกัน
เรา จะมาม่ามือของเดียวล้อตังอ่ะ
อ๋อร้อนจังเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวเปิดเปิดให้ดูก่อนว้าวความร้อนของมันกำลังเดือดปุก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 ว้าวไหนลองดูซิสุกี้น้ำดำว้าวน่ากินมากเลยค่ะแต่มันกำลังร้อนอยู่
เปล่า
มันกำลังร้อนมากเลยเดี๋ยวเอาทิ้งไว้อีกสักห้านาทีดีกว่านะ
เปล่า เปล่าเว้ย
โอเคจะได้เป่าเดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ โอเคมามาทางนี้ค่ะมาบ๊ายบายก่อนค่ะเร็วนั่งลงค่ะ นั่งลงก่อนค่ะสำหรับ วันนี้ข้าวหอมทำยังไงดีคะบ๊ายบายไปก่อนเดี๋ยว
ป้าป้า บ๊ายบาย
เดี๋ยวข้าวหอมจะกิน มาม่าไม่ใช่สิสุกี้
ไม่ใช่พี่มาม่า
โอเคมาม่าก็มาม่าค่ะวันนี้ข้าวหอมบ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ